ทอด์ัดอาการจอมืดเป็นเครื่องจีนซเซษนิ้วอันนี้มันด้านหลังของมันมันเขียนว่า c o เลอร์ทีวใใครฝากมาเป่าฟุนเฮียมห้อยก็เห็นว่ามีฟิวเป็นฟิวจอดใครการซูมพามาใกลๆจอดบอเฮียมห้อยเนาะ เป่าฟุน้นแล้วก,ก็เห็นมีหอยจอดแต่ว่าลองเอาคีเคร์เบิ่งกับพวกก๊วันรลูดออกมาจอดแนีนน่าจะเป็นจะของเครื่องเพิ่นซ่อมเองเพราะว่าถ้าเป็นสร้างซ่อมเนี่บนน่าจะจอดแบบนี้ระกาบัดเบิงยังบกขาดฟิวบกขาดก็อยากให้เบิง่งฟิว ฟิวที่ว่าเพิ่นใส่มาเป็นฟิวซิปแอม์ทันประชมคซิปแอมนี้มันจะบกขาดถ้ามันมีอันใดหนึ่งสอดแหงๆมันก็จะบกขาดเบิ่งลายฟิลเตอร์กูดใหม่เลยกูดใหม่ก็บปิ้นแผ่นขึ้นมากวดเบ่ง น,นี่มันซีซีฟินเตอร์ซีไฟสามร้อยคอยก็จะวัดบอลน,นี้เลยวัดเบิร์เงมันสอดบะมีอุปกรณ์สอดในวงจรบะอันนี้มันจุดที่สองที่ว่าจะวัดเป็นซีไฟร้อยแะ่ตังมิเตอร์ใสคคูนหนึ่ง แล้วก็วัด C วัดตำแหน่งซไฟ300มันจะขึ้นข้างบ่ขึ้นข้างทำมันดีพอยายมิเตอร์มาขึ้นสลับเบื้องสลับเบื้องก็ยังขึ้นอยู่เบึง่งเบึ่งซีไฟร้อยเบึง่งตำแหน่งซีไฟร้อย ขึ้นข้างหนึ่งบุกข,ขึ้นวัดบาฮอเอาลซอนบ่ก็วันแล้วขึ้นข้างบุกข,ขึ้นข้างวัดระวังขาซีกับขาอีของฮอเอาลฮัเอายังดีอยู่ มีแต่ทรานซิสเตอร์ซีฟิซซิ่งควายวันคือสิบเหลือละคือสิบเมนช็อตแล้วแหละคอยกสิทอดออกมาอันนี้เป็นทรานซิสเตอร์ซีฟิซซิ่งภาคใจไฟบัดเบิองมันขึ้นสองข้างก็แปลว่าทรานซิสเตอร์ซีฟิซซิ่งซอดแล้ว ถอดตัวดูตัวออกมันกาดูดค่อนข้างจะยาก ทอดออกมานี่มันเบอร์เพลินหาศูนย์หนึ่งหนึ่งเสียมาวัดเบิ้องวัดระวางขาอีกับซี่ทางเบิอง้ายเอ้ยเบิองขวาขึ้นสองข้างไปว่ัดอร วันนี้สิมาวัดเบิงในแผ่นอีกอยู่ตำแหน่ง c ไฟสามร้อยว่ามันจะยังขึ้น2เทือบอ่ก็ยังขึ้น2เทือคือเก้าคอยกาสิทอด c ออก c อนเดนเซอร์บางเทือีอ c นเดนเซอร์สอดกับมีคือกัน ลุดออกมาแล้วตอนนี้สีบาทเบ่งใหม่บัดซอกหาตัวเสียกระยังขึ้นอยู่ต่อไปก็แม่นทอดไดโอดเล็กติฟายเป็นไดโอดเลี้ยงกระแสซีโต ทอดเบื้งว่ามันมีตัวใดสอดอันนี้เันวิธีโซกหาจุดเสียค่อยะ,ะทอดไดโอดเรติฟายไดโอเลี้ยงกระแสออกเบิดทั้งสี่ตัวละวันนี้มาวัดเบิงวัดเบึงเท่าละตัววัดกลับไปกลับมาตัวนี้ขึ้นสองข้างสอด มอขาไว้ตัวนี้ก็ขึ้น2องข้างสอดคลอกกันตัวนี้ก็ขึ้น2องข้างสอดตัวนี้ยังดีอยู่สอด3มอัน อันนี้เป็นทรานซิสเตอร์ที่ว่าตัวดีที่ว่าค่อยซ่องมามาวัดเบิงบกขึ้นปีนเบื้องปีนเบื้องก็บ,บกขึ้นด้ตัวนี้เส้นว่าตัวสอดขึ้นปีนเบื้องก็ยังขึ้นคือเก่าค่อยก็จะใส่เข้าไปเลยก่อนจะใส่ก็จะทาซิลิโคนก่อนให้มันระบายความร้อนไปหาแผ่น ฮิตซิงเพื่อให้ทรานซิสเตอร์มันเย็นเวลามันเหตุเวียกมันจึงค่อยทนใส่ไปยํำห้อยแล้วก็จอดขาค่อยกาใส่ซี เข้าไปเฮ้มห้อยแล้วบันนี้บาดเบิงได้ออดกระไซไปใหม่ละบัดเบิงก็ขึ้นข้างหนึ่งบบขึ้นข้างหนึ่งบาดเบิงบบมีบบมีอันสอดแล้วปีนแผ่นขึ้นมาเบิงมาเปลี่ยนไปอย่างแน่เปลี่ยนไปอย่างแน่ ก็เปลี่ยนไดโอดไดโอดเขาเปลี่ยนบัสซีตัวเลยแล้วก็ไลฟ์ฟิลเตอร์ตัวใหม่แล้วก็ฟิลสามแอม์อันนี้มันไดโอดในทรานซิสเตอร์ฟิลไลฟ์ฟิลเตอร์ตัวใหม่อันหนึง่ง ไดโอดที่ว่าคอยเปลี่ยนใส่มิซิลนแล้วก็ทรานซิสเตอร์อันนึงใส่ไปแล้วส่วนว่าคอนเดนเซอร์ก็ใส่เข้าไปคือเก้ามันวันนี้กระสีมาเสียบป,ปักเปิดเบิง ราใส่กาวเสียบเข้าไปที่กาวจอตั้งมิเตอร์ใส่คูณ10 a อมาวัดมาวัดขาฮิตเตอร์ว่ามีไฟมาบ่ถ้ามีไฟมาก็แสดงว่า,าไฟแบ็คเฮดเวียกก็มิเตอร์จิ้มไว้ท่าเลยแล้วก็เสียบป๊ก เซปาก,ก็เห็นว่าไฟขึ้นมา5วนป่ายเป็นไฟ AC ไฟจุดเซอดไฟแบกเฮดเวียกละจอมันกระหงแล้วยกกล้องขึ้นมาให้เบิงหงงเี้มห้อยเป็นจอซีฟ้าขึ้น AV AV เออโตโต้ฟก็ตโอสายสัญญาณเข้าไป เป็นกล้องจานก็ประกฏว่าภาพงามดีแจ้งใน่นี้ก็ถือว่าใช้ได้ปกติทรงลูกค้าได้